ตอนนี้ก็ตักกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เรารอ ให้ทางร้านเขาย่างให้นะคะทุกคน ตรงนี้รอค่ะ
มีบริการปิ้งย่างให้ด้วยนะเนี่ยดูสิ
อันนี้กุ้งหัวมันเนาะ อันนี้กุ้งหัวแก้ว มีไข่บนหัวมันด้วย อย่างละ1 โล อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวแบบไม่ค่อยเผ็ด ส่วนอันนี้สีแดงเผ็ดมาก น่ากิน อันนี้น้ำจิ้มขวดละ25 บาท ซื้อมา2แบบ ไปกินกันเลย นี่ ก็จะกินแกมกับผักสดนะคะนี่ ผักเยอะๆ นี่กุ้งหัวแก้ว นี่มีไข่อยู่ตรงหัวตรงนี้ ตัวใหญ่เลยนะคะ ชิมกุ้งกันสดๆเลย ตักออกมาจากบ่อเลยเนี่ย
แล้วทำไปกินกับพ่อได้เหรอเนี่ย เป็นเอามาม่า มีเจ้าใหม่เนี่ยเจ้าหน้าตลาดโรงทอเนี่ย มันมีน้ำจิ้ม จืดกับ จืดจืดสองอย่าง
อันนี้ชิมน้ำจิ้มสีส้มก่อน อันนี้แบบเผ็ดมาก อร่อยอยู่ อร่อยนะไหนสีเขียวพ่อ
สีเขียวเข้าผสมกันไปหน่อยนะ
อันนี้น้ำจิ้มแบบสีเขียวแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ กุ้งสดมากอร่อยดี
แต่มาเอาสีเขียวไป แล้วก็สีแดง เพราะว่ามันเผ็ดเกิน อันนี้ผสมแล้วไง ผสมอาจจะอร่อยกว่าก็ได้ อืม
เอาสีเขียวผสมกับสีแดง
ไม่พอ อืม
กินผักเยอะๆพอ
เนี่ยเราไม่มีที่ทิ้งอ่ะ อ่ะอ่ะ ลองชิมดูก่อน
อันนี้กุ้งหัวมัน ตัวยังใหญ่
มีสองแบบ
มีกุ้งหัวมันกับกุ้งหัวแก้ว
แต่น้ำจิ้มมันสู้ เอา เอากุ้งเผาไม่ได้
นี่
อืม ต้มยำกุ้งซอสเกาหลีชีส
ชีสอีกแก
ลองดูเฮ้ยดีว่ะ
นี่ก็กุ้งนะเนี่ย เจ้าเนี้ยราคาถูกกว่า แต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะ สู้เขาไม่ได้ เจ้าของใส่ทองเซเบลือ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
แกมลองน้ำจิ้มแดงดูดิ
จิ้มเนื้อก็เผ็ดหน่อย
นี่พ่อต้องใส่แว่นตลอดเลยเหรอวะเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
แต่ชอบไอ้กุ้งหัวแก้วมากกว่า
ทิชชู่หน่อยพ่อ
เผ็ดนะอันนั้นอ่ะ ว้าว
โคตรจืด
เนี่ย
ไม่เผ็ดเลย
เนี่ย
ไอเขียวเนี่ย
สีเขียวอ่ะ
มันไม่เผ็ดนะเขาบอกอยู่ว่ามันเป็นแบบไม่เผ็ด แต่ว่า
ก็เอามาเผื่อแซมไงเผื่อแซมแบบ แซมไม่อยากกินเผ็ดมากไง นี่ไข่อ่ะ
อืม
อืม <laughs> ต้มยำใส่ชีส
ต้มยำซอสเกาหลีชีส
ทำไมอันนี้มันน้อยกว่า ไซส์เท่ากันไหมกับออกุ้งเผาเนาะ เท่ากันแหละแต่ราคาถูกกว่าตั้ง100
ใช่
นึงอ่ะ
สีแดงอร่อยกว่านะ
สีแดงก็เผ็ดจัดไป แทมชิมดูสิสีแดง
จะผสมแล้ว
มันเหมือนใส่พริกเยอะอะข้นอะ
ตอนนี้จะหอมซีฟู้ดสีเขียว
แต่นั่นนะถ้ากินมันมีอาการแน่ถ้ากินไปเรื่อย
ไอเนี่ยนะ
ๆเนาะ เพราะว่ามันไม่เข้าสักอย่าง
ไม่อ่ะ
หรือลิ้นจำหรือสัมผัสจำมันแปลกๆแล้ววะ มันไม่เผ็ดเลยอะ
มันเพราะว่ามันออกเป็นเหมือนรสพริกอย่างเดียวไม่ได้ผสมอันนั้นนะ เป็นพริกอะพริกเลยอะ
ถือว่าแจมป่วยวะ หรือป่วยแล้ว
จะไม่ว่าก็อร่อยดีนะ
แม่ก็ชอบ
ก็ไม่ได้สัมผัสพริกอะไรเลยอะ
ข้าวแต่ทำกลาง
หรือแจมกินเผ็ดบ่อยวะ
ๆยังกินเผ็ดบ่อยลิ้นมันชิน
บางทีไอ้เนี่ยเครื่อง
อืมกินไอ้นี่
แต่อาทิตย์หน้ามีแผน จะไปไหน
อาจจะ ให้มาตอบเถอะ
หึ
อาจจะมี โรงเรียนเป็นไปได้
พ่อ พ่อกะว่าวันจันทร์พ่อจะลา
มันจะไม่น่าได้ไป
ถ้าแจมจะไปอย่าไปวันจันทร์นะ
อืม
พ่อ เหนื่อย พ่อไม่ได้ว่างานมันไม่ดี งานโอเค แต่มันเหนื่อย
อืม
เหมือนแม่ที่แม่ชอบ สอนอะ